สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเล็บดำค่ะ สบายสบายสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะ วันนี้จะพามาทำงานช้างของปี 2024 ค่ะ ก็คืองานแยกต้นบักพริกค่ะ บักพริกที่เฮากาไว้เดี๋ยวเฮาจะพามาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นเบี้ยพริกของเรานะคะ ปีนี้เราปลูกแค่ 2 สายพันธุ์นะคะ ก็คือ 1 คือ Basket of Fire แล้วก็ 2 คือพริกจาก พริกกะเหรี่ยงจากสวนพิทิพย์นะคะ แล้วก็ค่ะนี่ดินของเราค่ะ เป็นดินที่ยังไม่ผสมนะคะ อันนี้จะเป็นหาเกนยูค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นบอมสเตอร์ยู แล้วก็อันนี้เป็นดินในสวนดินบนพื้นนะคะ ที่เราร่อนมาแล้ว เราเข้าก็จะผสมใส่กันทั้งหมดนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมดินกันเลยค่ะ จ้ะ เราก็ต้องเฮ็ดอยู่ข้างในบ้านเนาะค่ะ นี่จ้ะเราจะมาผสมดินกัน อันนี้ จักว่าไม่ว่าไหลยังเนาะเขาใส่มาเบิ่งดินเนาะสิ ไม่สิกันนี่ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นดินที่สามีผสมไว้ให้แล้วนะคะ มันจะเป็นบอมสเตอร์ยูอยู่ข้างล่าง แล้วก็เป็นหาเกนยูอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ค่ะสองกระบะนี้จะเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นดินธรรมดาที่เรา จะใช้ผสมกับดินที่มาจากร้านค้าค่ะ เพราะว่าดินที่มาจากร้านค้านะมันไม่ค่อยมีดินแท้นะคะ เวลามันแห้งแล้วมันจะเป็นแข็งๆโตเรา ถ้ามันได้แห้งแล้วมันเอาขึ้นยากค่ะ มันจะเป็นแข็งๆ เป็นบ่เข้าน้ำนะ เราก็ต้องใส่ดินธรรมดาผสมค่ะ ดินธรรมดาปีนี้เฮาเหลือซ้ำนี้นึงเนาะค่ะ อันที่จริงอะเฮาร่อนไว้ค่ะเพาะไอ เม็ดพริกพวกกะเพราอหย่างสิค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะผสมอันนี้เด้อ อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาวิเศษอะไรหรอกค่ะ คุณผู้ชมอะรู้จักกันดีว่า อันนี้คือ ไข่ค่ะ เปลือกไข่ที่เฮากินแล้วก็เฮาก็สะสมไว้เนาะค่ะ เราไปตากให้แห้งแล้วเอาไปตำค่ะ นี่เฮาก็จะผสม จะไปผสมลงไปแบบนี้เลย ส่วนดินอันนี้เฮาก็จะเหลือไว้จักหน้อยเนาะค่ะ เพื่อเฮาได้ผสมอีกถาดรุ่น เพราะว่าสองกระบะก็น่าจะพอนะคะ อันนี้เราเสร็จแล้ว เราก็จะทำการผสม เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นดินคนละชนิดกับอันข้างบนค่ะ สามีเทไปให้เมื่อวานนี้เราก็เอาเขามาไว้ในบ้านให้มันได้อุณหภูมิห้องค่ะเอาไว้แล้วมื้อนึงกับคืนนึงเนาะค่ะ อันนี้มันก็จะมีใหม่มีหยังเศษไม้เศษหยังที่มันมากกับเขาค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ จั่งสิคนฮอดข้างล่าง เวลาลูกค้าซื้อพริกต้นพริกไปน่ะ เห็นอันขาวๆน่ะ แต่ก่อนเราใช้เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์มันก็แพงเนาะค่ะ มันก็แค่ให้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้มีอากาศในดิน ตอนนี้เราใช้เปลือกไข่แทนค่ะ บ่ต้องซื้อเนาะ ประหยัดต้นทุน นี่จ้ะ เราก็จะพยายามจกดินอยู่ข้างล่างขึ้นมา ผสม ปีกายนะ ช่วงนี้อะต้นพริกเฮาก็ได้แยกแล้วบ่แล้ว ปีนี้อะบ่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็เลยช้าจักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ทันคือเก่าค่ะ เร่งไฟเอาเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิผสมให้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดให้เบิ่งตอนแล้ว เราก็ทำได้สักนี่ค่ะ เราถอนต้นมันมาแบบนี้เนาะ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ย เราก็จะมันขึ้นมากับต้นโต เราก็จะโปะไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปชำพวกต้นเล็กๆเนี่ย ใส่กระถางเดียวกันนะคะ นี่เอาเฉพาะต้นโตๆก่อนเนาะ เราก็จะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เราก็ทำไปได้หลายเติบแล้วเนาะ ลองหันเฮาค่าคุยโทรศัพท์กับลูกค้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่เริ่มต้นเฮ็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาดินใส่แบบนี้ แล้วก็ยัดๆให้มัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสียบลงไปแล้วก็เลือกต้นที่มันสวยๆก่อนเนาะ ต้นที่มันไม่สวยเอาไว้ทำทีหลัง นี่จ้ะ ก็ใส่ลงไป จ้ะ นี่ก็ได้แล้วหนึ่งต้นจ้ะ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหน้าเฮาค่อยมาเปลี่ยนกระถางเนาะค่ะ ก่อนส่งให้ลูกค้าเฮาก็จะเปลี่ยนให้กระถางมันใหญ่ขึ้น ก่อนเปลี่ยนกระถางเราก็จะเด็ดยอดก่อนเนาะ เด็ดยอดแล้วก็เปลี่ยนกระถางค่ะ เราก็จะทำให้ดูอีก ปีนี้คิดว่าจะปลูกหลายเติบค่ะ เพราะว่าปีนี้เฮาได้พันธุ์ใหม่เนาะค่ะ มาจากสวนพิทิพย์เบลเยียม เราก็ว่าจะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิมีหม่องวางบ่ นี่ค่ะ มันยากตอนหม่องวางนี่แหละค่ะ ช่วงมันหนาวอยู่นี่เนาะ มันเอาออกไปในบ้านพักบ่ทันได้ได้ นี่ค่ะ อุ้ย ตาย นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาจะให้เบิ่งซุมที่เฮาแยกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ซุมที่เฮาแยกแล้วแล้วนี่ นี่ ของก็ได้สามถาดค่ะนี่ นี่ค่ะ เป้าหมายเราคือ 10 ถาดนะคะ เราเพิ่งได้สามถาดเองค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ ต้นไม้เฮานี่ค่ะ อันนั้นก็บ่ทันได้เฮ็ด เราทำอยู่ที่ตรงทางเข้าบ้านเนาะค่ะ นี่เหลืออันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ อีกพันธุ์หนึ่ง อันนั้นเป็นถาดที่เหลือเป็นพันธุ์ที่มาจากสวนพี่ทิพย์ค่ะ นี่ ดินก็อาจจะไม่พอเนาะ ต้องไปผสมดินใหม่ นี่ค่ะ เป็นบักพริกที่เฮาแยกเสร็จแล้วมื้อคืนนี่เนาะ มื้อคืนเฮ็ด จะว่าถึงตี 3 ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็เลยฟ้าวเก็บบ้าน แล้วก็เลยนอนจ้า วันนี้เราก็จะเก็บของนะคะ ไปเที่ยวค่ะ Winter Holiday เนาะค่ะ พาเด็กน้อยไปสกี นี่ค่ะ เราก็จะทำไว้อย่างนี้ อันนี้คือที่ตากผ้านะคะ นี่ สามีบอกว่า แล้วมันจะมีที่เดินเหรอ อ้าว มันใช่ที่เดินเล่นไหมล่ะ ฉันก็ใช้ไม่กี่เดือนเองเนาะ นี่จ้า นี่เราก็จะมา อีกแค่ประมาณเดือนกว่าๆ นะคะ ก็จะได้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเนาะ ไปอยู่บ้านพักแล้ว ไม่เกิน 2 เดือนค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสวนที่มันอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็มีบางถาดที่อยู่ข้างใน ปีนี้เราทำไว้ประมาณ 200 ต้นนะคะ กะสิเบิ่งว่ามันสิพอขายบ่ นี่จ้า มีแค่สองสายพันธุ์ค่ะนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะกรูดกับมะลิค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เทิงก็มีพริกนิดหน่อยค่ะ เราก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดดธรรมชาติค่ะ เราใช้พื้นที่ ให้มัน เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเอาไปวางไว้ที่ห้องนั่งเล่นข้างบนเนาะค่ะ เราก็มีอยู่แค่นี้แหละ นี่จ้า วันนี้เราก็จะมาทำการรดน้ำรดปุ๋ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยว 5 วันเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับอันนี้เราก็จะ รดน้ำแล้วก็เราก็จะใส่ ไอเนี้ยปกติมันจะเป็นปุ๋ยสำหรับปลูกไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกพืชไฮโดรโปนิก ถ้าเราใส่ปุ๋ยเม็ดมันก็อาจจะแรงไปเนาะ หรือเราก็ไม่รู้ เราจะใช้อันนี้ค่ะ ในการผสมแล้วก็ไปรด ค่ะ เราก็จะรดตรงนี้เลยค่ะ นี่ เราก็จะรดไว้ให้มันพอสำหรับ 5 วันนะคะ ถ้าเราเจอเพลี้ย นี่ค่ะ มันก็จะมีเพลี้ย เราก็จะเอามาล้าง นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรด ตรงอันนี้นะคะ นี่จ้ะ เราก็จะรดใส่ พื้นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้เป็นแมงวีค่ะ ถ้าเราไปรดใส่อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็น ซุ่มๆจืดๆแมงวีมันสิมาไข่ใส่ค่ะ นี่จ้ะ เราก็จะรดลงพื้นเนาะ เดี๋ยวเขาก็ดูดเอาเองค่ะ นี่จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ